อิ่มดีเนี่ย
โอ้เอาอันนี้กินบ่ได้เองบ่ได้เป็นนี่กัน ระคายเคืองคอแล้ว
เอ้าผ้าคลุมตัดผม
จะตัดหัวแล้วเหรอ ทำอะไรให้ดี
ก็ออกไปซักก็ไปซักซัก
เลือดตัวจริงเลือดเดือดอยู่ไหน
ไอ้เจ้าวิเศษ
ไม่อยู่นาแล้ว เลือดจอดอยู่ไหน ไม่อยู่นาแล้ว
ใคร
ป้าจะพาไปเที่ยวดูบั้งไฟพญานาคเหรอ
บออย่าบอกมันบ่รู้ ที่เราเคยไปเรื่องกับป้ามันไม่อยู่กับยายยายบ่อยเหมือนกัน
ไม่มีเงิน
ไม่มีเงินไปไม่ได้
อ๋อไม่มีเงิน
ยายบ่ให้ไป แม่หลานเราก็สบาย
อืม
ต้องขอพ่อโอ
คนหลายด้วย
อืม
ไปเบิ่งเขาลำวะ
เงิน
บอแล้วสิไปเบิ่งบั้งไฟแล้วบ่เบิ่งเขาลำ
เงินดูวัด
มันจะเป็นน้ำปี
ไปอันนั้นกับที่น้ำได้นั่นเนาะ
มันจะเป็นน้ำปี
มันสิบ่มีหมองจอดรถ
อืม เอาให้มันซักข้างหน้าบ่ลูกหรือจังได
เอาสั้นๆเลย
เอาประมาณ
เอาเห็นหูเอาเห็นหู
เห็นหู
นักเรียนหั่นล่ะ
เป็นหูก็สั้นข้างหน้า นี่เด้ข้างหน้านี่ บ่ข้างหน้ายังบ่เห็นดีเนี่ยต้องสูงกว่าข้างเดี๋ยว
นี่มันผ้าอะไร
มั่นใจนะนี่
ตัดนักเรียนหั่นล่ะมันก็บ่ได้ตัดดู
นี่มันผ้าอะไรอ่ะ
ผ้าคลุมตัดผมอย่าซ้อ
ฮะ
อย่าซ้อขี้คร้านเว้า
คันเว้านำ ซ้อทำไม สั่นคือยายปะ
ทั้งแหละ
เคยฮัก เจ้าปานใด บ่ออกจากใจยังฮักคือเก่า
ไม่คิดไปเข้าหน้าอีกละ
เฝ้าเฝ้าเฝ้า บ่เฝ้าก็ได้ คิดฮอด ไก่กาเนาะ มันก็เป็นแต่นอนเฝ้าอยู่ดอกมันสำบายลมเย็น
คือบ่เอาหลานไปนำสนะ
ไปบ่ได้เราก็ย้านหลานเราบ่สำบายปวดเป็นหวัดตากแดดตากใน
เฮ้ยแต่มันแพงไหนน่ะ
แต่ว่าจ้ะ
แพงแพงว่าบ่ให้ไปฮอนนา
ไปอยู่
กระเป๋าไม่
แต่ว่าบ่ไปดูนะ
เจ้าเป๋ามีเงินนี่ไงไปเก็บค่าน้ำมา
ขอเงินยายสิลูก
อ๋อจกไม่ได้จกไม่ได้ จกไม่ได้
อืมจ้ะ สวัสดีพี่นานาค่ะ
สวยจังเลยนี่มาถอดมาจะซื้อนี่ จะซื้อไปใส่ มึงไฟพญานาคแล้ว
ไม่มีเงินหรอก
มีจะซื้อเอานี่มาถอดมาถอดมาขายให้ยายมา
ไม่ได้
ทำไม ไม่ขายเหรอ
มันยัง
มันยังน้อย
เอาไปเล่นน้ำ
ชุดเล่นน้ำเหรอ
อันนี้จะปงเล่นน้ำเลย
นี่ตัวอะไรนี่มันชื่ออะไรนี่ ชื่ออะไร นางงามนี่ชื่ออะไร
เอวา
ชื่อเอวา มันว่าเนาะมันตัวกูบ่ดี
ตัวย้ายก็ได้ตัวย้ายก็ได้หรอวะเพราะย้ายก็บ่รู้คือกันที่ว่ามันแม่นบ่แม่นติ
ตัวกูบ่เนาะ เออ
ไอ้มันนั่งตรงนี้อันนี้โทรศัพท์ยาย
เออจะมานั่งตรงนี้แหละ จะมานั่งตรงนี้แหละอืม
โทรศัพท์ยายดู
โทรศัพท์อะไรยายไม่มีโทรศัพท์
หนูมีโทรศัพท์ด้วย
นี่เอาโทรไปหายายคิดยายคิดทำอะไรอยู่
แบตหมดแล้ว
ฮัลโหลยายคิดทำอะไรอยู่
แบตหมดแล้ว แบตหมดแล้ว
ลูกค้าบ่ไปแล้วซั่น
โอ้ยมันว่าเราข้านไว้นาง
คือยายพุด
เฒ่าแล้วละเมื่อย
หนูไปดูการ์ตูนก่อนนะหนูไม่มา
ยายพุดคือบ่ค้านยายพุดคือมัง
กลับมาและอยากนอนอย่างเดียว
ตรงนี้
ยายพุดเราคือบ่ค้าน
เอาแล้วเป็นเสียเป็นเจ้า
มังขนาด
มัสยาที่มาวะ
บัว
แล้วที่ไปกับแพรกับเธอวะ
อันนางว่าเราถามนางว่านี้ว่ามันไปอันนางว่าไป อันกูไปน้ำอันนั้นไปน้ำเอิ้นอย่าลืมเอิ้นกูเด้อว่าซั่นเอ้าเจ้าก็สิไปว่าอืมซั่นโธ่
เออ อืม
บ่คิดไม่ฝันว่าเธอจะไป
มาเอายายบุตรไปน้ำอีก
โธ่
หนูจะไปโรงเรียน
เออเจ้าเว้าอีหลีแม่นบ่นี่เออว่าซั่นก็ไปน้ามาก่อน
อืม แล้วเพิ่นมาแล้ววะนี่ตาตา
จัก นางก็ย่างอยู่สิแหละ
ไปดูการ์ตูนยัง ไปดูการ์ตูน ไปดูการ์ตูนแล้ว
เอ้าไปแง่ดักอีป้าไป แง่ดักแม่ป้าไป คนที่ทำงานแรงแรงสมคืนแรง
บ่ เหลือแต่ว่าสิแฮงหรือค่อยสิโดนหรือบ่โดน
อืม
ป้าอะไรอยู่ดักป้า
โอ้ทุกปีมันก็ตกเนาะ
ป้าอะไรอยู่ดักป้า
เอ๊ะอะไรล่ะหึ
เครื่อง
เพราะว่าปีนั้นสมัย
บิน
ดู
เครื่องบิน
แล้วล่ะตะกูแบกยังเป็นเด็กน้อย
อืม
ป้าอะไรอยู่ดักป้า
ไปเบิ่งอยู่บ้านวัดหลวงตะกี้เพิ่นอยู่เบิ่งอยู่บ้านวัดหลวงเนาะบ่
ป้าอะไรอยู่
แม่น
ได้ไปฮอดในเมือง
ดักป้า
แม่นหลายว่าซั่น
อันบาดบั้งไฟที่ขึ้นน่ะเป็นฝนเป็นลมมาว่าสั่นขึ้นดีแท้ดีว่าปีนั้นน่ะ
แม่น แม่น นางยังจำได้เลยนางเอาฝาอันโอ่งหมู่น่ะ
อะไร
ไปตั้งโฮมอยู่ซอยหนึ่ง
อยู่ข้างหลังป้า อะไร
โอ้ยเครื่องบิน
เครื่องบิน
มันต้องเป็นฝนเป็นลมมันก็ขึ้นดี อยู่ในพลวิสัยมันบวงสรวงโพด
เนาะใช้เวลาโพด
อลังการโพด อืม มันเลยบ่ขึ้นมันเห็นแสงไฟมันก็ย้านแหละ
ปีทุกสมัยทุกเงียบบ่มีหยังเนาะ
อืม
บ่มีหยังงานพร้อม
โอ้ยตะกี้ขึ้นเป็นร้อยสองร้อยผู้นานอยู่วันเวินคำนางนี่นะอยู่ทางบน สีส้มอุ้ยหุยพุดพุดพุดขึ้น
อืม
เดี๋ยวนี้มันอันนั้นแล้วมันหลุยแล้วพ้นวิสัยนะเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน
เพิ่นก็ว่าเพิ่นเฮ็ดคักหั้นล่ะ
อืม ให้คนเขามานั่งเมืองเงียบๆมันค่อยสิขึ้น
ผมเดินนะ
มันเวอร์วังอลังการโพด นั่นเป็นผู้ใดเพิ่นพาเพิ่นไปบวงสรวง ให้มันขึ้นแล้วสมมุติมื้อแลงนี่ขึ้นเนาะ มื้ออื่นค่อยบวงสรวงกับใครเนาะ
อืมบวงสรวงต้อนรับที่ขึ้นแล
เอ้อบวงสรวงที่ให้ลูกให้หลานเบิ่งแล้วก็
ว
จังซั่นก็ยังสิคือ
เหมือนว่าขอบคุณนะคะอะไรอย่างงี้
อันนี้ไปเฮ็ดลัดหน้าเพิ่นคือจังว่าเพิ่นสิมีบุญแล้วต้องไปเฮ็ดตัดหน้าเพิ่นจังซี่นะ
อืม
ให้มันขึ้นแล้วเรียบร้อย
เพิ่นกำลังเฮ็ดจัดงานอยู่ข้างล่างติกำลังสิจุดติ
เออเออ
ข้างล่างน่ะน้องอยู่ข้างบนน่ะน้องเอิ่มๆอยู่
อืม
บวงสรวงอยู่ มีไผไปเข้าฝันเพิ่นได้บ่ เข้าฝันผู้จัดงานเห็นไหม
อืม
ว่าบ่ต้องเฮ็ดดอกให้แบบขึ้นมา ให้ประชาชนเบิ่ง
อืม
เราก็ตัดทีหลังก็ได้ สวัสดี8 ล้านคนค่ะ
ถึงเรือไฟก็ไหลอยู่ในน้ำพุ่นบัดนี้
อืม คนอยู่นี่ แล้วเด็กน้อยก็จุดอันนั้นนะก็โพกผู้นะ
อืม
เอาล่ะว่าแม่นบั้งไฟพญานาคโอ้ยน่าสูเอ้ย ก็เราบ่มิดบ่เสียง
ตะกี้มันเป็นตานั่นก็นี้เป็นตาเบิ่งก็นี่
อืม
ไปลี่ให้เบิ่งอยู่น้ำหอมนั่นหอมนี่ เอาสาดนั่งเบิ่ง
เงียบเนาะ
เออมันขึ้นเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นหมู่พุ่นน่ะ
เฮ้แต่บัดนี้
เพิ่นก็ตีฆ้องตีกลองบัดนี้มันขึ้นแล้วน่ะ ผู้เฒ่าวันเวิร์นกับนางไปเสียงดังบ่ได้เพิ่นให้
อืม
ตะกี้ไป นั่งมิดมิดมีมีมันค่อยขึ้นให้เบิ่ง เป็นตาเสื้ออีหลีติดตะกี้น่ะ
อืม
แล้วผัดมาเฮ็ดหนังเรื่อง11ค่ำมันเดือน11อัน15ค่ำเดือน11นี่
อืม
ไม่มีอะไร
คนแห่งเสื้อแด่บ่เสื้อแด่บัดนี้ ตะกี้คนบ่ลังมาหลายบัดนี้
แม่หนูถือว่า
มีแต่คนแถวในเมืองในนาออกไปเบิ่ง
อืม
คันเฮ็ดคืออันที่เก่าโบราณที่เป็นดีนะ อันอยากบวงสรวงมื้ออื่นพู้นค่อยบวงสรวง
แบบเป่าหยอกอะ
แล้วก็บวงก้อนก็ได้เนาะ
อืม ตั้งแต่บวงกองแต่เมื่อคืนนี้พุ่นเนาะ
อืมบวงก้อนแล้วบวงหลัง
มื้อนี้ให้เบิ่งเงียบๆแม่นบ่ล่ะ
แม่น
ของใครนั่นน่ะ
บวง
ของป้า
อะไรลูก
ของป้า
มันคืออะไร
อันนี้ของป้า
อย่าเล่นนะถ้าว่าของป้านะ
หนูจะเอาไปเก็บข้างบน เดี๋ยวกดอันนี้ไว้
เปิดเทอมเมื่อไหร่นี่
โอ้โอ้ฟาดหน้าเจ้าของเพิ่น
อันนี้ปะ เราจะไปว่า เออ ก็ถึงเลยทีเดียว
ไม่ได้
อยากรู้เจ้าสงใด
อ่ะ โอ้ย
เดี๋ยวก็หัก
เครื่องบินลอยถึงฟ้า
ลอยถึงฟ้าเลยเหรอ มันลอยอยู่ถึงฟ้าเลยบอก
เครื่องบินลอยฟ้า
ใครจะขี่เครื่องบินตั้ง
แล้วลุงดอนไปไหนลุงดอน
ลุง
ลุงดอนไปไหน
ดอนจะอยู่นี่แน่ๆลุงดอนอยู่นี่
ไปไหน ไปไหนอยู่ในเครื่องบินเหรอ
โน
ลุงดอนขับรถ เครื่องบิน แหน เอ้าเล่นเรีย
นิชาตาสิงไปไหนตาสิงอะ
อุ๊ย
ฮะรู้จักตาสิงไหม แล้วตาสิงไปไหน
ตาสิงไปไหนแล้วคือไม่เห็นลูก
ฮะตาสิงเข้าไป
อุ้ยอุ้ย
อย่าจับลูกอย่าจับตาสิงไปไหนลูก
ไหนละ
ไปไหน
หืม
ตาสิงไปอยู่สวรรค์แล้ว
รู้จักไหมสวรรค์อยู่ไหน
สวรรค์อยู่ถึงฟ้า บอก สวรรค์อยู่ถึงฟ้า ปากกันมาเจ๊
เมื่อกี้อัน แล้วอันเป็นน้าแล้วก็ไปห้องใส่
อุ้ยตาลูกกระตา
ตาเนาะ มีอย่างแล้วก็เอาไปกิน ปีโป้บ่ อย่างนี้นะเสีย
ไปดีเด้อแต่สิงก็มีตาย
ขี่รถอัน จูงรถอันไหลรถมอสามล้อหน้าบ้านเห็นมันก็ห้องเห็นมัน
ก็มีตาย
ป้าจ้ะ
โอ๊ย
ไปเปิดดากป้าเลยเว้ย
มาคือด่ากันได้ ไม่ได้นะลูกอย่าเอ็ดเหงื่อโอ๊ยจะไรจังเลยลูกอย่าทำลูกอย่าทำอายคน
เอ๊ะยังไปเปิดดากให้ป้าไป
อืมบ่ซื้อกับมาเปิดด่า
โอ้ย ไม่เครื่องบินกิน ชาวบ้า
อืม
มันไม่อาปาก
หนูปิดทีวีหรือยังลูก
ยังไม่
ยังไม่ปิดทำไมหนูไม่ปิดอ่ะลูก เปลืองไฟมีเงินจ่ายค่าไฟไหม
ลุงกำไปไหนลุงกำฮะ ลุงกำไปไหนแหละ
ตุ้มเอ๊ะ แดงดึงเอาไว้เอาไว้
ปิดพัดลมปิดทีวีให้ไม่ดูนะเปลือง ถามว่ามีเงินจ่ายค่าไฟอยู่หวานว่าบ่ <laughs> หาเงินเป็นบ่บ่ <laughs> ก็ประหยัดตัวกันหาบ่เป็นจังซั่นดอก กูจ่ายแล้วสิเป็นวินเด้อซั่นดอกหาเงินจ่ายค่าไฟอยู่
เอามายังผ่ามันมาติดผม
มันจะโดนผมนะลูก หนูเอามาทำไม
เอาวางไว้ข้างบน
ผมพี่เขากองเอาย้อเต็มอยู่เห็นไหมเนี่ย
กองเอาเนี้ยเอ๊ะอยู่นั่นน่ะ
จะไปถูก
เดี๋ยวป้าจะไปซื้อหัวปลามานึ่งก่อน
มาหรอก
ไม่สวย
ป้าได้ถั่วอันนี้ไหม
เอาไม้กวาดมากวาดไป เอาไม้กวาดมากวาดผมไป ไปดูไป
อันนี้ของหนูมันเล่นไม่ได้
เอาไม้กวาดมากวาดผมไป
ก็ได้
กวาดให้สะอาดนะ กวาดแล้วก็โกยไปใส่ขยะ
ไม่อยาก
ใช่
ไม่
เอา ดูแล้วแล้วสิ
ยังยิงยาวกับกระเป๋า
ยิงฉุ่ม
ยังยิงยาวกับ
เป่ายิงฉุ่ม
หาว
ไหน
หาว
หาวหาวอะไร
ต้องหลังหางนอน หาร้อนง่วงนอน นุ่งนอนหาร้อนง่วงนอน
ลูกครึ่งกัน เป็นลูกครึ่งป่ะ
ครึ่งไทยครึ่งอีสาน เรียนบ่เสือบ่ได้
เคยว่าเราก็ได้
ไม่ได้หรอก
เจ้าของเป็นลูกครึ่ง
มันบ่ใช่ถ้าเป็นลูกครึ่งใช่ไหม
ที่ลาเป็นลูกหลานแม่ไปไหน
เมื่อวานนี้จังได้มันบอกออกมาสิแหละนั่นก็บอกฮู้ว่าผู้ใดสอนมัน มันว่าสิแหละคุณแม่คำนางว่าซ่านเอา
แม่ขนาด
ก็เลยว่ามาตั้งใส่ละ ส่วนมากแม่คำนางเนี่ยจะมีแน่นขิงมันเอิ้นแม่คำนาง คุณแม่คำนางเอา
ผมพี่เขา
คุณพี่เขาเอากวาดกวาด
นิชานิชาแม่นิชาชื่ออะไร
ให้มันเดินอยู่นี่
แม่ชื่ออะไร
คุณแม่ชื่ออะไร แม่อะไรนะ
ให้มันอยู่นี่
แม่คำนางใช่ไหมหรือแม่อะไร
แม่บาพร
โนแม่
แล้วแม่ไปไหนแม่อะ
ให้มันอยู่
แม่หนูไปไหน
ให้มันอยู่นี่
แม่ไปไหนยายถามนะ ตอบยายก่อน
แม่หนูไปไหน
หืม
ให้มันอยู่ตรงนี้
รู้แล้วถามยายถามตอบยายก่อนแม่ไปไหน
แม่บางคนไปทำงานตรงที่คือแต่
ทุกที่ทั่วแดนเลยเหรอ ทำงานมาทำไมลูกหาเงินมาทำไม
ไป
หาเงินมาทำไม
ไปชื่อตัดหนม
ให้ใคร ซื้อขนมให้ใคร
ป้า
โอ้ยอย่าเอาขึ้นไปเดี๋ยวมันโดนหัวพี่เขา
เอ้าก็ซื้อมายกสูงเท่าไหร่ลูก
เราจูตัว
เอา
มันเป็นอย่างวะ
อืม
<laughs>
สร้างเปลี่ยน
ใคร ยืมผมเหรอ
เอาไปโรงเรียนมีเพื่อนกี่คน หืม เพื่อนชื่ออะไรบ้าง เพื่อนหนูชื่ออะไร
มึนตึ๊บ มีแต่ไอ้แหยมมันวะ เพื่อนชื่ออะไรบ้างนะ ชื่อว่านกับแยมเหรอ
ไม่มีเพื่อนเลยเหรอไปโรงเรียนไม่มีเพื่อนเลยเหรอ
ยายถามยายพูดด้วยไม่ตอบพูด
ไอ้แย่
อืม
ไอ้แย่ที่ไหน ไอ้เทียมไอ้ผม ที่
เคยหัก เจ้าปานใด
บ้านหนูปวดได้
ใช่จ้ะจ้ะจ้ะ เก่งมากหนูปวดได้หนูเก่งมาก
หนูโดนและ
หนูโตแล้วใช่ไหม หนูโตแล้วหนูกวาดบ้านเก่งที่สุด หนูแล้วไปใส่ถุงขยะนะลูก ไปเทใส่ถุงขยะให้เรียบร้อย
จะเจ๊
อืม
เอาแมวเข้าบ้านแล้ว แมวเดินไปในบ้าน
หืมอะไรแมวแมวแมว เงือ ส่งห้องส่งหอมเลยแมวก็ได้ ไปดูลูกดูอะไรนอก
แมวอีหล่ะ
อืมแมวอีหลา
พ่อไม่ได้เลี้ยงแมวเด้อลูก มันบอกมันไม่เห็นงูเลย
เอาแต่ตึงก็ว่าไปประชุมน้ำเพิ่น เพิ่นประชุมเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลพุ่นน่ะ
ตามนั่นแหละคือจังอัน ไปสู่ไปใส่ว่าน่ะ
อืมแล้วแต่สิเฮ็ดติ
ว่าเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดจังซั่นล่ะ
ผู้ใดไปประชุมผู้นั้นเฮ็ดติ
บ่หมายถึงว่าเพิ่นว่าเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดจังซั่นล่ะ
อืม
ก็สิเฮ็ดนำอยู่หั่นล่ะแต่ว่าหั้นบ่มีเสียงบ่มีบ่ออกเสียงหั้นนะ
แค่นั้นกันแล้วหันเฮ็ดบุญพระธาตุเสีย
เมื่อเดือนแล้วนะ
เพิ่นกำลังหามื้อกันอยู่
บ้านละสองคนบอก
ไม่น่ารักหรอกพี่
ตาตะเกาเพิ่นก็เฮ็ดก่อน
พี่เป็นคนหล่อ พี่เป็นคนหล่อค่ะ
เฮ็ดก่อนบุญพระบ้านเนาะ
ไม่ใช่คนสวย ไม่เป็นคนหล่อแล้วเหรอ
เฮ็ดก็ต้องแล้วเขาแล้วน้ำพุ่นแหละเนาะ
อืม
คุณป้าคน
เดือนนี้เดือนพฤศจิกาธันวา
ป้านางต้องเป็นคนสวย ส่วนพี่ต้องเป็นคนหล่อ
เฮ็ดก็ เฮ็ดธันวาพุ่นล่ะ
ไว้ไว้ พี่
เพราะว่ามกรา
หนูอยากสระผม
มันก็บุญพระบ้านเด้มกรากุมภา
ป้าหนูอยากสระผมอ่ะ
โอ้ยมาสระอะไรพวกนี้มาสระป้าไม่ว่าง
หนูยังไม่ได้ปิดการ์ตูนเลย
ป้าฟ้าไปเที่ยว
ป้าไปทำกับข้าวลูก กับข้าวไว้ให้ตาให้ยาย
ให้หนูอะ
ทำงาน
เออ
เอามา
จ้า
จักบาทเนาะ
ให้หนู
จานเสียบจ้า
จะกลับบ้านแล้วหนู ไม่ค่ะ จะกลับบ้านแล้วเหรอ
พูดเพราะๆจะกลับบ้านแล้วเหรอคะ
จะกลับแล้ว
กลับบ้านแล้วเหรอคะใช่ค่ะ
ถามพี่เคยพี่ชื่ออะไร
เอาตังค์ให้ป้าแล้ว
ถามพี่สิพี่ชื่ออะไร ชื่อนะ
ยายเงินเยอะ
ยายเง <laughs> ไปอยู่กับยายไหมไปอยู่กับยายพาดไหมยายพาดเงินเยอะ
คุณจะพัดว่ายายเงินเยอะเว้ยเว้
ไปไหมไปอยู่กับยายพาดไหม
ยไปไปไปอยู่กับยายพาดไปยายพาดเงินเยอะไป
ยายพาดเงินเยอะน่ะไป ไปอยู่กับยายพาดเด้อ
มึงยายยังเขามาซองมึงกระเป๋าดิ
เออยายพาดเงินเยอะ
ไม่ ไม่
ยายพาดเงินเยอะอยู่กับยายพาดไป
โอ้ โอ้ยพระหลานมาตัดผม
ห นูอยาก
อืม
เอาย่ำเลยแล้วนะบุญพนา
เคยหาผู้เจ้าสิ่งใด
เอาตอนค่ำ
บอกจากใจ
บ้านนางเหรอ
รักคือเก่าเมื่อเธอลืมเจ้า เรื่องเก่าที่ยังเคย
บ้านนางอยากฉีดอ่ะ
หืม
บ้านนางอยากดูการ์ตูนในทีวีป่ะ
โอ้ยป้าจะไปทำกับข้าวไม่มีใครอยู่ห้องนี้ได้เลย สักเป็นเวรเป็นกรรมยี่ยัง ที่รู้หลังมาทางเอินซอยอยู่บ่เศร้า น้ำตาก็ไหลทั้งไห้ทั้งเว้า จังมันเป็นตาเหลือใจ
ไม่หนูเก็บขา
โอ้ยขอให้สมบูรณ์เจ้า ได้มี แสดงความยินดีเป็นเธอสุดท้ายแม่น้องสิเกียบขี้ดินให้กันปานใดเจ้าของบ่กลับ มาแล้วขอให้สมมูเจ้าได้เป็นคู่ครองเป็นกิ่งทองใบยอกคู่แก้วอาจสิมีน้ำตาอยู่อีกดนอยู่แล้วแนวเจ็บซ้ำฟ้า
จะไปไหน
โอเค ขอบคุณพี่นานานะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านเลย
พ่อนางจะไป
เสร็จแล้วนะตัดผมวันนี้เจอกันใหม่ในไลน์หน้านะคะเดี๋ยวจะไปเตรียมทำกับข้าวก่อน ตึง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  ขอบคุณค่ะอ่ะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ